ในช่วงเวลานี้ได้เห็นการเดินทางของรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้อย่างมีนัยยะสำคัญ ไม่ว่าจะพบกับที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐที่มอลตาหรือว่าขณะนี้กำลังไปพบกับรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียที่กรุงมอสโกค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศในการหารือของนักการทูตอันดับหนึ่งของจีน หวังอี้ที่ไปเยือนรัสเซียเป็นเวลา สี่ วันนะคะ ซึ่งได้พบกับเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซีย หวังอี้ย้ำบทบาทของจีนและรัสเซียในฐานะผู้มีอำนาจระดับโลกค่ะ
同时，中国作为世界大国和安理会的常任理事国，我们对维护全球战略稳定、推动世界的发展进步负有重要的责任。单边主义、霸权主义阵营对抗的逆流越是汹涌，我们越是要顺应时代潮流，展现大国担当，履行应尽的国际义务。
หวังอี้ย้ำถึงความเป็นสมาชิกถาวรคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติของจีนและรัสเซีย และย้ำว่ามีความสำคัญต่อกลไกพหุภาคี ขณะที่เซอร์เกย์ลาฟรอฟย้ำถึงความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ของสองฝ่าย
Мы работаем в непростых условиях, когда мир переживает тектонические сдвиги. И э, очень важно, что в марте нынешнего года наши лидеры в ходе встречи в верхах здесь, в Москве, определили четкие направления дальнейшего углубления нашего стратегического взаимодействия, всеобъемлющего партнерства, в том числе и
ท่ามกลางสถานการณ์ที่รัสเซียเองก็คงจะต้องการ เพื่อนที่เข้าเข้าอกเข้าใจกันอย่างมากในช่วงเวลานี้นะคะ หลังจากสงครามรัสเซียยืดเยื้อมาใกล้จะครบ สอง ปีเต็มแล้ว ปูตินเองเมื่อเดือนมีนาคม ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ไปเยือนกรุงมอสโกนะคะ ก็คงจะสร้างความอุ่นใจให้อย่างมาก แล้วก็เป็นไปได้ว่าการไปเยือนของหวังอี้ในครั้งนี้ก็คงจะหารือเรื่องที่ประธานาธิบดีปูตินจะเดินทางไปเยือนกรุงปักกิ่งในเดือนหน้าค่ะ ซึ่งการเดินทางไปไหนของประธานาธิบดีปูตินในช่วงเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างมาก เพราะว่ากำลังเผชิญหมายจับโดยศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะ ในข้อหาก่ออาชญากรรมสงคราม ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าการเดินทางออกนอกประเทศก็อาจจะถูกควบคุมตัวค่ะ อย่างก่อนหน้านี้ที่เดินทางไปการเดินทาง ไปแอฟริกาใต้ก็ต้องให้เซอร์เกย์ลาฟรอฟไปร่วมประชุมแทนนะคะ ประธานาธิบดีปูตินไม่ได้ไปร่วมประชุมบริกส์ สัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งจะเห็นภาพที่คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือเดินทางไปเยือนและได้พบกับประธานาธิบดีปูตินค่ะ ก็คงจะต้องการสร้างเพื่อนมากขึ้นในช่วงเวลานี้ แต่อีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นท่าทีของจีนที่ดูผ่อนคลายมากขึ้นกับสหรัฐ เมื่อหวังอี้ได้พบหารือกับเจคซัลลิแวนซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐที่ประเทศมอลตาค่ะ หวังอี้และซัลลิแวนพบกันเป็นเวลาสองวันที่มอลตานะคะ และก็น่าจะเป็นความพยายามที่จะปรับความสัมพันธ์ให้คุยกันรู้เรื่องมากขึ้น ในการพบกันสองฝ่ายหารือกันหลายรอบค่ะ โดยระบุว่าคุยกันอย่างจริงใจได้เนื้อหาและสร้างสรรค์ ช่วงนี้สหรัฐก็ต้องพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะเดินทางไปซานฟรานซิสโกเพื่อร่วมประชุมเอเปกที่สหรัฐเป็นเจ้าภาพ และก็น่าจะได้พบกับประธานาธิบดีโจไบเดนในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ทางสหรัฐระบุว่าสองฝ่ายให้คำมั่นกันว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงจะคุยกันมากขึ้น และก็จะหารือกันในสำคัญในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้า รวมถึงเรื่องกิจการเอเชียแปซิฟิก เรื่องสถานการณ์ทางทะเลและนโยบายการต่างประเทศค่ะ
关系发展找到正确的方向，
ครั้งท้ายสุดที่สองผู้นำพบกันก็คือที่เกาะบาหลี
而且要推动中美关系啊。
นอกรอบการประชุม จี ยี่สิบที่อินโดนีเซีย
And uh, you and I have had a number of candid and
เมื่อปีที่ แล้วค่ะ Global Times สื่อของจีนรายงานการพบกันที่มอลตาว่าเป็นการพบกันที่จะคงการพูดคุยของเจ้าหน้าที่ระดับสูงสองฝ่ายไว้สำหรับอนาคต และจะคุยกันเพื่อปูทางให้ผู้นำได้พบกันนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าสหรัฐปรับท่าที โดยแสดงท่าทีสร้างสรรค์ที่ต้องการจะคุยกันมากขึ้น สื่อจีนระบุด้วยนะคะว่าการหารือที่มาถึงจุดนี้ได้ เพราะว่ามีการเดินทางของเจ้าหน้าที่สหรัฐไปจีนหลายรอบ ไม่ว่าจะเป็นบลิงเคนไปเยือนจีนในเดือนมิถุนายน จอห์นเคอรีไปเยือนเดือนมิถุนายน เจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังไปเยือนเมื่อเดือนกรกฎาคม และรัฐมนตรีพาณิชย์จีน่าไรมอนโดไปเยือนเมื่อปลายเดือนสิงหาคมค่ะ ขณะที่ซัลลิแวนที่ได้คุยกับหวังอี้ก็น่าจะช่วยให้เห็นทิศทางว่าสองประเทศจะเดินหน้าไปทางไหนต่อ